สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งใน สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีมีน เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เพราะศรัทธาไม่ใช่ความงมงาย คือความเชื่อมั่น คือการนำพา คือการสร้างพลังบวก แล้วเราจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรค อดทน มีสติ บางครั้งการดูการดูดวง การดูฟังคำทำนาย มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งคือการสร้างพลังใจให้กับตัวเอง สร้างความหวังให้กับตัวเอง แต่เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยค่ะ มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกัน เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีมีนค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล จะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกล เกณฑ์ของความรักจะมีรักซ้อนซ่อนรักรักสามเศร้า เกี่ยวข้องกับเรื่องรักๆใคร่ๆจะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแสดงความยินดี สิ่งที่ทำไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามา การงานอาจจะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน ใครที่ตกงานใครที่หางานอยู่ เกณฑ์การงานจะประสบการประสบความสำเร็จ การสอบการแข่งขันมีข่าวดี จะได้พบเจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้ง จะมีโชคจากหญิงสูงวัย หญิงสูงวัยจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ จะได้ข่าวดีจากคนที่อยู่ทางไกล แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา แต่คุณก็จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วคุณจะฟันฝ่าทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ค่ะศาสตร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศาสตร์ขององค์มหาเทพมหาเทวี จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ แม้บางครั้งบางงานไม่เป็นดังเป้าหมาย ไม่เป็นดังใจ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ หัวใจคือความเจ็บปวด คือความทรมานใจ ความทุกข์ ความวิตก การพลัดพราก การจากลาการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินจากแหล่งเงิน เงินจากสถาบันการเงินจะเข้ามาในมือ การเจรจาการติดต่อจะประสบความสำเร็จค่ะ เราติดต่ออะไรไว้ จะมีผลดีเข้ามาค่ะ คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวาร จะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล คนที่คุณรอคอยอยู่คุณจะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกล เหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง รถไฟชนกัน ความลับรั่วไหล ร่วงรู้บางสิ่งบางอย่างที่เรา เอ่อ ถูกปิดบังไว้ แต่ความรักระวังเกณฑ์ความห่างเหิน เหินห่างเกิดขึ้น มือที่สามจะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันกับความรัก จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องวิตกกังวลใจ แต่คุณก็ยังมีความชุ่มฉ่ำหัวใจ อาจจะมีสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเข้ามา โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามา มีโชคเล็กๆเข้ามาในมือสำหรับชาวราศีมีนประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีมีน ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกณฑ์การงาน บริวารอาจจะไม่เป็นดังเป้าหมาย บริวารไม่ได้ดังใจที่หวังหรือต้องการ แต่ยังไงก็ตาม คุณจะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ และท้ายที่สุดคุณจะประสบความสำเร็จ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การสอบการแข่งขัน งานใหม่สิ่งที่ดีๆก็จะมีเข้ามา ส่วนในเรื่องของความรัก เกณฑ์ของความรักคนโสด ช่วงนี้ยังคงอยู่กับรักซ้อนซ่อนรัก มักจะรักคนที่เขามีเจ้าของ มีคนเข้ามามากมาย แต่อาจจะไปเจอกับคนที่มีเจ้าของซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นมีสติในการเลือก ส่วนในเรื่องของคนที่มีคู่ระมัดระวังการพลัดพรากการจากลาความไม่เข้าใจค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ จะมีโชคฟลุกๆเข้ามาในมือ และอาจจะได้เงินก้อนเงินตกเบิก เงินที่คุณลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี จะได้พบเจอกับคนที่อยู่ทางไกล ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็เพียงแค่ความเหนื่อยอ่อนจากงานเท่านั้นค่ะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ ขอให้เรามีความอดทน มีความเชื่อมั่น สู้วันหนึ่งต้องเป็นของเราค่ะ สวัสดีค่ะ